ดีครับพ่อ
สวัสดีครับเป็นไดไปเรียนมาเป็นไดม่วนอยู่บ่
ก็ม่วนอยู่
บ่ เอาไปถามพออยู่หุ่นเด้อเดี๋ยวพอเอา ไปสุกไปไว้ก่อน
ครับ
ครับผม
มื้อนี้มีน้ำนำเด้อพ่อ
อ่าลูกพ่อเอาน้ำมาให้พ่อพ่อ อืม แปลกๆเด้นี่ปกติบ่เห็นเอามาเสิร์ฟให้พ่อ เอ้าปกติก็จังเห็นลูกไปเล่นกับหมู่ มีหยังบ่พ่อมาเบิ่ง
เอ้าพ่อก็หูใจ สมแล้วที่เป็นพ่อลูกกัน
เอ้าหมอนี่ตลกอีกแล้ว
ลูกบ่ทันได้เป็นหมอ ลูกอยากเป็นทหาร
ป๊าดลูกพ่อสิไปรับใช้ชาติช่วยเหลือประชาชนตั่วนี่
บ่แม่นลูกอยากเป็นนายก
ฮ้วย มันแม่นอยู่บ่คือเว้าจั่งซั้น
ก็นายกก็สอบข้าวก็สอบปูนนั่นเด้ช่วยเหลือประชาชนตอนน้ำท่วม
โอ้ พ่อตื่นใจเบิด
เขาเอิ้นตกใจพอบ่แม่นตื่นใจ
โอ้ ก็นั่นล่ะว่าแต่ลูกมีหยังล่ะ
ผมจะไม่อ้อมค้อมเลยนะพ่อ การศึกษาคือการลงทุน และการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้แม่นบ่พอ
แม่นอยู่ลูก
คือว่า อันนั้นมีอยากได้มอไซค์
แล้วมอไซค์มันเกี่ยวหยังกับการเรียนล่ะลูก
มันก็เกี่ยวที่พอ อีกบ่โดนพี่ก็ขึ้นมัธยมแล้วได ก็ต้องมีมอไซค์ไปโรงเรียนติพอแม่นบ่
แต่ลูกยังน้อยอยู่เดะ
ลูกไปแล้วกว่าสิเอาตอนนี้ ถ้าลูกใหญ่พุ่นล่ะค่อยได้ซื้อ
พ่อก็นึกว่าสิเอาตอนนี้ พ่อสั่นพ่อไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
พ่อเดี๋ยวก่อน
อิหยังอีกแล้วลูก ฮะ
พ่อบ่คือตอนนี้สิคือตอนใดตอนลูกใหญ่มาพ่อสิว่าลูกเป็นบักคำผานบ่ได้ได
สิคือเฮ็ดหยังล่ะลูก โพชั่วมันว่าดาวศูนย์บาท ซ้ำสิฮอดตอนนั้น พ่อสิพาไปออกให้เลย
ก็จั่งซี้ล่ะหนูมีถึงบอกให้พ่อคิดตั้งแต่ตอนนี้ พ่อคิดว่ารถดาวน์ศูนย์บาท มันสิผ่อนจักงวด งวดละจักบาทละพ่อ
มันก็แล้วแต่เราสิเลือกแหล้วลูก เราก็เลือกเดือนละสองพันผ่อนน้อยน้อยสบายเราตั่ว
ดาวน์น้อยผ่อนนรกติพ่อ เงินที่พ่อผ่อนนั่นซื้อรถได้สองคันพู้นได
สิให้พ่อเฮ็ดจั่งใดล่ะลูก พ่อก็บ่มีเงิน เราก็ใช้วิธีดาวน์น้อยผ่อนสบายนี่ล่ะ
แล้วคิดว่าตอนนั้นพ่อสิมีเงินผ่อนอยู่บ่ สู้พ่อวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ จั่งใดพ่อก็สิได้ซื้อให้ลูกคือเก่า
เอาจั่งซั้นบ่ลูก
เอาจั่งซั้นล่ะพ่อ ถ้าเกิดมื้อหนึ่งพ่อผ่อนบ่ไหว เงินก็เสีย รถก็ถูกยึด เขามีแต่ได้กับได้ เรามีแต่เสียกับเสีย
ป๊าดลูกพ่อมันสุดยอดอีหลี สมแล้วเป็นลูกพ่อนี่
พ่อลงไปก่อนนะพ่อ เดี๋ยวพี่สิซอยเอง นี่เงินที่พี่เหลือมาจากโรงเรียนเมียมาใส่พ่อ
ป๊าดห้าบาทพู้นตั่วหนิ แต่เราเก็บนิดผสมหน่อยไปเราก็ซื้อสดเด้อเนาะลูกเนาะ ส่ำลูกสิใหญ่ ไป หาอาบน้ำกินข้าวเรา ไป
ดาวน์น้อยผ่อนนรกติพ่อ เงินที่พ่อผ่อนนั่นซื้อรถได้สองคันพู้นได